อย่าโง่ซื้อ สิบสอง สิ่งนี้นะคะ ถ้าเกิดไม่อยากเสียใจในตอนแก่ สวัสดีค่ะ ดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่หนึ่ง ซื้อสุขภาพกลับคืน คนจำนวนมากตอนที่ยังหนุ่มสาว คิดว่าเดี๋ยวแก่ค่อยดูแล แต่หารู้ไม่ว่า สุขภาพนั้นมันไม่ใช่ของเล่นที่เสียไปแล้ว แล้วก็จะสามารถซื้อใหม่ได้ เหมือนกับโทรศัพท์ที่พังแล้วเดินเข้าห้างเปลี่ยนเครื่องใหม่ เรื่องจริงก็คือคุณกำลังเผาผลาญทุนชีวิตที่มีจำกัดไปทีละน้อย หนุ่มสาวหลายคนก็ใช้ร่างกายแบบไม่คิดชีวิต ทำงานยันโต้รุ่ง กินเหล้า สูบบุหรี่ นอนเช้า ตื่นสาย ใช้พลังงานเหมือนกับร่างกายไม่มีวันหมด แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับต้องควักเงินเป็นก้อนๆ ไปนอนโรงพยาบาล ไปซื้อยาซื้อเครื่องช่วยหายใจ ซื้อเตียงไฟฟ้า ซื้อแพ็กเกจตรวจสุขภาพราคาเป็นแสน ทั้งที่สิ่งเหล่านี้ไม่มีวันทำให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมได้ ลองคิดดูนะคะ ตอนวัยทำงาน คุณยอมเหนื่อยเพื่อเงิน แต่ตอนแก่คุณต้องยอมทิ้งเงินเพื่อแค่ได้หายใจในแต่ละวัน ถามหน่อยนะคะ มันคุ้มหรือเปล่า เรื่องสุขภาพก็มีอยู่สองทางเลือกเท่านั้น ก็คือทางเลือกแรกลงทุนล่วงหน้าด้วยการกินดี นอนให้เพียงพอ ออกกำลังกาย รักษาร่างกายไว้ตั้งแต่วันนี้ ส่วนอีกทางเลือกหนึ่งก็คือ จ่ายแพงตอนปลายทางด้วยค่ารักษาที่ไม่มีวันซื้อคืนกลับมาได้ตอนที่ยังเป็นหนุ่มสาว เงินซื้อบ้านได้ ซื้อรถได้ ซื้อความสะดวกสบายได้ แต่เงินไม่เคยซื้อตับที่ดี ไตที่แข็งแรง หรือว่าหัวใจที่ไม่ล้ากลับมาให้คุณได้เลยสักครั้งเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าโง่คิดว่ามีเงินเมื่อไหร่ค่อยซื้อสุขภาพกลับคืนมา เมื่อถึงวันนั้นมันจะเหลือแต่ความเสียใจที่สายเกินแก้ ข้อสอง ซื้อความรักปลอมๆ มีคนมากมายที่เข้าใจผิด คิดว่าความรักนั้นสามารถซื้อได้ด้วยเงิน ซื้อของแพงๆ ซื้อรถ ซื้อบ้าน ซื้อทริปหรูๆ เพื่อที่จะให้ใครสักคนอยู่ข้างๆ แต่ความจริงแล้วสิ่งที่คุณได้อาจจะไม่ใช่ความรัก แต่เป็นแค่ความสนใจชั่วคราวที่อีกฝ่ายมีต่อกระเป๋าตังค์ของคุณ ไม่ใช่หัวใจของคุณ ความรักที่แท้จริงคือการอยู่ด้วยกันได้ แม้ในวันที่ไม่มีอะไรหรูหรา เป็นการมองตากันแล้วก็เข้าใจโดยที่ไม่ต้องอธิบายให้ยืดยาว แต่ความรักที่แลกมาด้วยเงิน เมื่อเงินหมด มันก็จะหมดเช่นกัน วันหนึ่งคุณอาจจะนอนอยู่ในบ้านหลังใหญ่ที่ว่างเปล่า มองโต๊ะกินข้าวที่ไม่มีใครนั่งอยู่ข้างๆ ความเงียบก็จะดังก้องกว่าความวุ่นวายใดๆซะอีก คนที่เคยอยู่ใกล้เพราะเงิน พอเงินไม่อยู่เขาก็จะไปด้วย คุณก็จะเหลือแต่ตัวเองพร้อมกับความโดดเดี่ยว ต่อให้มีเงินกองเท่าภูเขา มันก็ไม่สามารถซื้อใจแท้ของใครมาอยู่ข้างๆได้เลย ในบั้นปลายนะคะ คนที่เอาเงินซื้อความรัก มักจะเสียใจที่สุด เพราะรู้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา สิ่งที่ได้มาไม่เคยจริงใจเลย เงินนั้นไม่สามารถซื้อคู่ชีวิตได้ แต่ซื้อได้แค่เพียงเพื่อนเดินทางชั่วคราว ที่หายไปเมื่อเส้นทางไม่เหลือประโยชน์ อย่าโง่คิดว่าเงินซื้อความรักได้นะคะ ความรักที่ซื้อด้วยเงิน มันไม่เคยอบอุ่นจริง และยิ่งแก่ลงเท่าไหร่ ยิ่งหนาวเหน็บจนไม่มีอะไรสามารถทดแทนได้ ข้อสาม ซื้อภาพลักษณ์เพื่อโอ้อวด นี่แหละค่ะคือความผิดพลาดที่คนจำนวนมากทำโดยไม่รู้ตัว ใช้เงินซื้อภาพลักษณ์ ซื้อรถหรูที่มีค่างวดบีบคอ ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมเพื่อถือแค่ไม่กี่ครั้ง ซื้อเสื้อผ้าราคาแพง ทั้งที่ใส่แค่ไม่กี่ครั้งก็เก็บลงตู้ สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ ไม่ได้ซื้อมาจากความจำเป็น แต่มาจากความอยากได้ให้คนอื่นมองว่าเราดูดี แต่เชื่อเถอะนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปก็ไม่มีใครจำได้หรอกค่ะว่า เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน คุณถือกระเป๋ายี่ห้ออะไร ขับรถรุ่นไหน ใช้นาฬิกาแบรนด์อะไร สิ่งที่เขาจำได้มีแค่ คุณเป็นคนแบบไหน และคุณสร้างอะไรไว้ให้กับคนรอบข้างบ้าง ที่น่ากลัวก็คือ ภาพลักษณ์พวกนี้มักจะมาพร้อมกับหนี้ คุณอาจจะเคยอยากจะให้คนชมว่าคุณดูดีแต่งตัวทันสมัยโก้หรู แต่ในตอนบั้นปลาย กลับต้องนั่งใช้ชีวิตกับภาระดอกเบี้ย เงินที่ควรเก็บเป็นทุนชีวิต ก็ถูกใช้เพื่อซื้อเสียงปรบมือเพียงชั่วคราว ลองคิดดูนะคะ คุณใช้เงินหลักแสนหลักล้าน เพื่อให้คนอื่นมองคุณไม่ถึงสิบวินาทีบนถนน แต่คุณกลับต้องทำงานแลกหนี้เป็นสิบสิบปี นี่คือการซื้อที่แพงที่สุด และก็โง่ที่สุดที่คนจำนวนมากทำ ในวัยปลายทาง ภาพลักษณ์นั้นไม่ได้ช่วยให้คุณนอนหลับสบาย สิ่งที่ทำให้คุณนอนหลับได้ก็คือความมั่นคง ความสงบ และก็สุขภาพใจที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน อย่าโง่ซื้อของเพื่ออวดคนอื่นเลยค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว คนอื่นเขาไม่ได้จ่ายเงินแทนคุณ มีแต่คุณเท่านั้นที่ต้องจ่ายด้วยชีวิตทั้งชีวิต ข้อสี่ ซื้อเวลาแบบผิดๆ มีคนจำนวนมากเลยนะคะ ที่ใช้เงินเพื่อฆ่าเวลา ไม่ใช่เพื่อสร้างเวลา บางคนเอาเงินทุ่มไปกับการพนัน นั่งทั้งคืนจนหมดตัว บางคนก็ใช้ชีวิตกลางคืนเที่ยวดื่มเล่น จนร่างกายโทรม พอหันมาดูอีกที เวลาที่มีค่าที่สุดกลับหายไปหมดแล้ว เงินสามารถซื้อความบันเทิงได้ แต่เงินไม่สามารถซื้อช่วงเวลาให้กลับมาได้ ลองคิดดูนะคะ เวลาที่คุณนั่งหัวเราะกับเพื่อนสักคน หรือเวลาที่ได้ใช้กับครอบครัว มันมีคุณค่ามากกว่าการที่คุณนั่งอยู่ในผับบาร์กี่เท่าคะ คนที่โง่ที่สุดก็คือคนที่ใช้เงินซื้อความสนุกชั่วคราว แต่กลับปล่อยเวลาอันมีค่าที่จะพัฒนาตัวเองให้หลุดลอยไป แล้ววันหนึ่งเมื่อแก่ตัวลง คุณอาจจะมีเงิน แต่ไม่มีเรื่องเล่าที่มีค่า ไม่มีคนข้างๆที่อยู่ด้วยเพราะว่าใจแท้ๆ ก็จะเหลือแต่ความเสียใจที่ว่าเราน่าจะใช้เวลาให้คุ้มค่ามากกว่านี้ เวลาถือว่าเป็นสิ่งเดียวนะคะที่ไม่มีใครเพิ่มได้ ทุกวินาทีที่ผ่านไปคือการหักลบออกจากชีวิต เงินซื้อเวลาเพิ่มไม่ได้ แต่เงินสามารถซื้อวิธีใช้เวลาได้ ถ้าคุณเลือกใช้มันให้ฉลาด คุณก็จะได้ความทรงจำและก็อนาคตที่ยั่งยืน แต่ถ้าคุณเลือกผิด เงินกี่ล้านก็ไม่มีความหมายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าโง่ซื้อเวลาในแบบผิดๆ อย่าเอาเงินแลกกับความว่างเปล่า จงใช้เวลาที่มีสร้างสิ่งที่มีค่าให้กับตัวเอง และก็คนที่คุณรักจะดีกว่า ไม่อย่างนั้นนะคะ ในช่วงบั้นปลาย คุณก็จะต้องนั่งนับแต่ความว่างเปล่า แทนที่จะนั่งนับความทรงจำที่มีค่า ข้อห้า ซื้อความสงบด้วยความวุ่นวาย หลายคนหลงคิดนะคะว่าถ้ามีบ้านหลังใหญ่ๆ มีรถสวยหรู ข้าวของที่เต็มบ้าน ชีวิตก็จะสงบสุขสบายใจ แต่ยิ่งได้มาก กลับยิ่งเหนื่อยมาก คุณอาจจะไม่ทันรู้ตัวนะคะว่าทุกสิ่งที่ซื้อมาไม่ได้ซื้อความสงบเลย แต่ซื้อภาระมาด้วย บ้านหลังใหญ่ก็ต้องจ้างคนดูแล รถหรูก็ต้องจ่ายค่าซ่อมบำรุงแพง กระเป๋าแบรนด์เนมก็ต้องระวังไม่ให้เป็นรอยเปื้อน ของทุกชิ้นที่ซื้อเข้ามาในชีวิตกำลังแย่งพื้นที่ในใจของคุณอย่างเงียบๆ ทำให้เราต้องห่วง ต้องคอยกังวล และก็ต้องทำงานหนักขึ้นไปอีกเพื่อรักษาภาพลักษณ์นั้นเอาไว้ สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งที่คุณอยากได้ ไม่ใช่บ้านที่ใหญ่ที่สุดในซอย แต่คือความสงบในใจ เวลาที่ได้นั่งกินข้าวกับครอบครัวโดยที่ไม่ต้องคิดถึงเรื่องหนี้สิน เวลานอนหลับแล้วไม่ต้องสะดุ้งเพราะว่ากลัวธนาคารจะโทรมา ความสงบแบบนี้ล่ะค่ะ ที่ไม่มีขายในห้าง ไม่มีขายในโชว์รูม แต่มันเกิดจากใจที่รู้จักพอ ใจที่ไม่เปรียบเทียบว่าใครรวยกว่า ใครมีมากกว่า ในบั้นปลายชีวิต คนที่ซื้อของหรูหราเพื่อหาความสงบ กลับพบความจริงอันน่าเจ็บปวดว่า สิ่งที่ซื้อมาคือความวุ่นวาย ไม่ใช่ความสุข อย่างโง่คิดว่าของแพงนั้นจะซื้อความสงบได้ ความสงบที่แท้จริงจะต้องสร้างจากข้างใน และมันไม่ต้องใช้เงินมากมายเลยค่ะ ใช้เพียงแค่หัวใจที่พอเพียงก็เพียงพอแล้ว ข้อหก ซื้อความหมายของชีวิต นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยคิดนะคะ แต่กลับเป็นสิ่งที่ทำให้เสียใจที่สุดเมื่อแก่ตัวลง ในบั้นปลายชีวิตทั้งชีวิตวิ่งหาเงิน ซื้อบ้านหลังใหญ่ซื้อรถหรู ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากได้ แต่กลับไม่เคยซื้อคำตอบว่าตัวเองเกิดมาทำไม ลองนึกภาพดูนะคะ คุณสะสมเงินจนเต็มบัญชี แต่พอแก่ตัวลงนั่งอยู่คนเดียวเงียบๆ แล้วถามตัวเองว่า ฉันวิ่งหาทั้งชีวิตเพื่ออะไร ถ้าไม่มีคำตอบ ทุกอย่างที่เคยซื้อมา ก็กลายเป็นแค่กองของไร้ค่า เป็นเครื่องประดับที่ไม่เคยเติมเต็มความหมายของการมีชีวิตอยู่ เงินซื้อเตียงนอนราคาแพงได้นะคะ แต่ไม่เคยซื้อการนอนหลับที่สงบใจได้ เงินซื้อทริปเที่ยวรอบโลกได้ แต่ไม่เคยซื้อความสุขที่แท้จริงในใจของคุณได้ สิ่งเดียวที่ทำให้คุณรู้ว่าชีวิตนั้นมีค่าก็คือ การใช้แต่ละวันอย่างมีความหมาย ลงมือทำสิ่งที่คุณเชื่อ สร้างคุณค่าให้กับคนรอบข้าง แล้วก็ทำสิ่งที่ทำให้หัวใจของคุณเต้นแรง หลายคนกว่าจะรู้ตัวก็สายเกินไป กว่าจะรู้ว่าชีวิตนั้นไม่ได้ต้องการของอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ต้องการความหมายเล็กๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าทุกวันนั้นไม่สูญเปล่า อย่าโง่นะคะ คิดว่าเงินจะซื้อคำตอบให้กับคุณได้ เพราะในบั้นปลาย ไม่มีใครเขาสนใจหรอกค่ะว่าคุณจะรวยแค่ไหน มีแต่คุณเองเท่านั้นที่จะต้องตอบกับใจว่า ชีวิตนี้เกิดมาเพื่อทำอะไร ความหมายของชีวิตไม่มีขายในห้าง ไม่มีอยู่ในบัญชีธนาคาร มีแต่คุณนะคะที่ต้องสร้างขึ้นมาเองในทุกๆวัน ข้อเจ็ด ซื้อสถานะด้วยหนี้สิน นี่คือหลุมพรางที่ลึกที่สุด หลายคนยอมก้าวลงไปโดยไม่รู้ตัว ยอมเป็นหนี้เพื่อที่จะให้ตัวเองดูดี ยอมผูกคอไว้กับดอกเบี้ย เพียงเพื่อที่จะแลกกับคำชมเพียงชั่วคราวจากคนอื่น คุณอาจจะได้บ้านหลังใหญ่ แต่ทุกเดือนต้องกัดฟันจ่ายค่างวด คุณอาจจะได้รถหรู แต่ทุกครั้งที่น้ำมันขึ้น ค่าซ่อมบำรุงก็ทำให้ใจสั่น ยิ่งมีมากก็ยิ่งต้องแบกมาก และนี่คือสถานะที่แท้จริงหรือเปล่าคะ คนจำนวนไม่น้อยเลยที่ทำงานเหมือนกับหนูถีบจักร เหนื่อยแทบตายไม่ใช่เพื่ออิสระ แต่เพื่อที่จะจ่ายดอกเบี้ยให้กับธนาคาร ใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพียงเพื่อที่จะรักษาภาพลักษณ์ที่คนอื่นเขาไม่ได้ใส่ใจจริงๆ แล้วเมื่อวันหนึ่งคุณแก่ตัวลง คุณก็จะพบว่าของทั้งหมดนั้นไม่เคยทำให้ใจสงบ มีแต่ความเครียดที่สะสมจนกลายเป็นโรคภัย และความกังวลที่กินแรงจนหมดพลัง สถานะที่ถูกซื้อด้วยหนี้ไม่เคยมั่นคงจริงๆ เพราะแท้ที่จริงแล้วนะคะ มันคือการเช่าความสุขชั่วคราวจากธนาคาร คุณเป็นเจ้าของที่ไม่เต็มตัว และเมื่อถึงวันที่รายได้สะดุด หรือว่าสุขภาพไม่เอื้ออำนวย การเช่านั้นก็จะสิ้นสุดในทันที อย่าโง่ซื้อสถานะด้วยหนี้สิน เพราะแทนที่จะได้รับเกียรติ คุณจะได้เป็นแค่ทาสของเจ้าหนี้ สิ่งที่มั่นคงจริงๆ ไม่ใช่บ้านหลังใหญ่หรือว่ารถหรู แต่คือใจที่มีอิสระ ไม่ถูกพันธนาการด้วยตัวเลขที่ต้องจ่ายทุกเดือน ใจที่นอนหลับได้เต็มตา โดยที่ไม่ต้องสะดุ้งตื่น เพราะกลัวโทรศัพท์จากธนาคาร นั่นแหละค่ะ คือสถานะที่แท้จริง ข้อ แปด ซื้อความสำเร็จทางลัด นี่คือความโลภในใจของคนนะคะ ที่ถูกตลาดเอามาเล่นงานได้ง่ายที่สุด คำโฆษณาที่บอกว่า รวยภายใน สามสิบ วัน ปั้นยอดขายหลักล้านในหนึ่งเดือน หรือว่าคอร์สทางลัดสู่ความสำเร็จ มันเหมือนกับขนมหวานที่หอม น่ากิน น่าลิ้มลอง แต่เมื่อได้กินเข้าไป ก็เหลือแต่ความว่างเปล่า เพราะว่าความสำเร็จที่แท้จริง มันไม่มีทางลัดนะคะ ไม่มีถนนลับที่เดินแล้วถึงเส้นชัยในทันที ทุกอย่างจะต้องอาศัยเวลา การเรียนรู้ และก็การลงมือทำซ้ำๆ คนที่โง่ที่สุดก็คือคนที่เอาเงินซื้อภาพลวงตา ซื้อคำมั่นสัญญาที่สวยหรู แต่ก็ไม่เคยซื้อทักษะจริงๆ ที่จะติดตัวไปตลอดชีวิต กว่าจะรู้ตัวเงินก็หาย เวลาก็เสียไป ความมั่นใจก็ถูกกัดกร่อน สุดท้ายสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือความเจ็บปวดกับคำถามในใจที่ว่า เราน่าจะเอาเวลานั้นไปฝึกอะไรจริงๆดีกว่าไหม คอร์สเรียนทางลัดต่างๆ มันอาจจะพาคุณขึ้นไปยืนสูงได้เร็ว แต่ถ้าคุณไม่มีราก ไม่มีฐาน ความสำเร็จนั้นก็จะพังลงมาง่ายดายกว่าที่คิด เหมือนกับตึกสูงนะคะ ที่สร้างจากดินโคลน ต่อให้สูงเท่าไหร่ ก็ยืนอยู่ได้ไม่นาน อย่าโง่ซื้อความสำเร็จทางลัด เพราะมันไม่มีอยู่จริง สิ่งที่คุ้มค่าที่สุดที่คุณลงทุนได้ก็คือ ทักษะที่สร้างผลซ้ำๆได้ในระยะยาว ความรู้ที่เอาไปต่อยอดได้ตลอดชีวิต และความสามารถที่ไม่มีใครพรากไปจากคุณได้ นี่ต่างหากนะคะ ที่จะพาคุณไปถึงเส้นชัยได้จริงๆ ข้อ เก้า ซื้อการยืนยันตัวตนจากคนอื่น นี่คือสิ่งที่หลายคนตกหลุมพรางโดยไม่รู้ตัวนะคะ พยายามสร้างชีวิตขึ้นมาเพียงเพื่อตอบสนองสายตาของคนอื่น ใช้เงินปั้นยอดไลค์ซื้อโฆษณาเพื่อที่จะให้คนมากดไลค์เยอะๆ ลงรูปชีวิตที่สวยหรูเพื่อให้คนอื่นอิจฉา หวังจะให้คนอื่นปรบมือให้ แต่สิ่งเหล่านั้นมันเสียงดังแค่ไม่กี่วินาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวก็เงียบหายไป แต่ความจริงก็คือต่อให้คุณจะมีคนกดไลค์เป็นล้าน มีคอมเมนต์เป็นหมื่น แต่ถ้าภายในของคุณยังไม่รู้ว่าตัวเองนั้นต้องการอะไรจริงๆ สิ่งเหล่านั้นก็ไม่ต่างอะไรจากฟองสบู่เลยค่ะ ยิ่งคุณไล่ตามการยอมรับจากคนอื่นมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งหลงทางจากตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง คนที่ซื้อการยืนยันตัวตนจากภายนอกก็จะต้องพบกับความเจ็บปวด ในวันที่ไฟจากคนภายนอกดับลง วันที่ไม่มีใครมาชม ไม่มีใครมากดหัวใจให้ คุณก็จะได้ยินเสียงที่น่ากลัวที่สุด ก็คือเสียงของความว่างเปล่าในใจตัวเอง และเสียงของการถามซ้ำๆว่าแล้วเราคือใครกันแน่ ความมั่นใจที่คงทนไม่เคยเกิดจากยอดไลค์แต่เกิดจากการยืนได้ด้วยขาของตัวเอง เกิดจากการรู้ชัดว่าตัวเองนั้นกำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่มีค่า และก็สิ่งที่ทำให้ชีวิตนั้นมีความหมายจริงๆ ฉะนั้นอย่าโง่ซื้อการยืนยันตัวตนจากคนอื่น เพราะมันเป็นแค่เงา ความมั่นใจที่แท้จริงจะต้องสร้างมาจากข้างใน ไม่ใช่รอให้ใครมาบอกว่าคุณมีค่า ข้อ สิบ ซื้อความสะดวกสบายจนสูญเสียทักษะ สังคมทุกวันนี้นะคะ เต็มไปด้วยสิ่งที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ทุกอย่างพร้อมที่จะเสิร์ฟเพียงแค่กดปุ่มเดียว ไม่ว่าจะกินหรือว่าจะเดินทาง จะทำงานบ้านก็สามารถจ้างแม่บ้านได้ จะลงทุนก็มีสูตรสำเร็จให้กดตาม ดูเหมือนกับว่าชีวิตจะสะดวกสบายใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่แอบหายไปโดยที่ไม่รู้ตัวก็คือ ทักษะพื้นฐานในการเอาตัวรอด คุณอาจจะเคยคิดว่าไม่จำเป็นต้องทำอาหารเอง เพราะว่าสามารถสั่งได้ตลอดเวลา แต่ถ้าวันหนึ่งเกิดวิกฤต น้ำท่วม ถนนปิด ร้านอาหารหยุด คุณจะยังสามารถเลี้ยงตัวเองได้ไหมคะ คุณอาจจะเคยคิดว่าการเงิน แค่ทำตามสูตรที่เขาเขียนมาก็พอ แต่ถ้าเจอสถานการณ์จริงที่ไม่เหมือนตำรา จะยังตัดสินใจได้หรือเปล่า ความสะดวกในวันนี้มันเหมือนกับดาบสองคม ด้านหนึ่งทำให้ชีวิตของเราเร็วขึ้น ง่ายยิ่งขึ้น แต่อีกด้านที่ซ่อนอยู่ มันคือทำให้คุณอ่อนแอ เปราะบาง เหมือนกับคนที่แขนขาไม่ได้ออกแรงมานาน อยู่ดีๆ จะให้ไปสู้กับพายุ ก็แทบจะยืนไม่ไหวใช่ไหมคะ แล้วเมื่อถึงวัยปลายทาง คุณก็จะเสียใจที่วันหนึ่ง คุณเคยแลกทักษะกับความสามารถ เพราะสิ่งที่คุณซื้อได้ด้วยเงิน มันก็ให้เพียงชั่วคราว แต่สิ่งที่คุณสร้างขึ้นด้วยมือและสมอง มันจะอยู่กับคุณไปจนวันตาย อย่าโง่คิดว่าความสะดวกคือความมั่นคง ความสะดวกสบายอาจจะทำให้ชีวิตของคุณนุ่มนวล แต่ทักษะต่างหากนะคะที่จะทำให้ชีวิตของคุณมั่นคงได้จริงๆ ข้อ สิบเอ็ด ซื้อความรู้เทียม หรือใบประกาศนียบัตรที่ว่างเปล่า นี่คือความเข้าใจผิดที่กัดกินคนรุ่นแล้วรุ่นเล่า ที่เชื่อว่าใบประกาศนียบัตร ใบรับรอง หรือว่ากระดาษสวยๆที่มีตราประทับ จะเป็นบัตรผ่านสู่ความสำเร็จได้ แต่ความจริงก็คือใบกระดาษเหล่านั้น มันทำได้เพียงเปิดประตู แต่ไม่เคยทำให้คุณเดินเข้าไปยืนหยัดได้จริง หลายคนจ่ายเงินเข้าอบรมราคาแพงๆ ได้เอกสารหนาๆกลับบ้าน แต่ถามว่ามีทักษะอะไรติดตัวมาบ้าง ไม่มีเลยค่ะ บางคนได้ตำแหน่ง ได้ชื่อ ได้ประกาศเกียรติคุณ แต่พอเจอสถานการณ์จริง กลับตอบไม่ได้ ทำไม่ได้ และก็สู้คนที่เขาลงมือทำจริงๆไม่ได้เลย ความรู้ที่แท้จริงนั้นไม่เคยขายอยู่แค่ในกระดาษ แต่มันอยู่ในเลือดเนื้อ อยู่ในสมอง อยู่ในทักษะที่คุณใช้ได้ทุกวัน ใบประกาศคือสิ่งที่คนอื่นมองเห็น แต่ความสามารถคือสิ่งที่ไม่มีใครพรากไปจากคุณได้ วันหนึ่งเมื่อคุณแก่ตัวลง แล้วหันไปมองใบประกาศที่แขวนเต็มผนัง แต่ชีวิตจริงกลับไม่มีอะไรที่มั่นคง คุณก็จะรู้ในทันทีนะคะว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา คุณซื้อแต่ภาพลวงตา แต่ไม่เคยลงทุนกับสิ่งที่ใช้ได้จริง จงอย่าโง่ซื้อความรู้เทียมนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว โลกไม่เคยถามหรอกค่ะว่าคุณมีใบประกาศอะไรติดตัวบ้าง โลกถามเพียงแค่ว่า คุณทำได้จริงหรือไม่ ข้อ สิบสอง ซื้อความทรงจำแบบจัดฉาก ก็คือเป็นประสบการณ์ที่เพื่อไว้โชว์ ทุกวันนี้นะคะ หลายคนออกเดินทางท่องเที่ยว ไม่ใช่เพื่อซึมซับประสบการณ์ แต่เพื่อถ่ายรูปให้คนอื่นเห็น ทริปที่ถูกออกแบบมาเพียงเพื่อโพสต์ลงโซเชียล สถานที่ที่เลือกไป ไม่ใช่เพราะว่าอยากไปจริงๆ แต่เพราะว่าเป็นที่นิยม คนอื่นเขาก็ไปกัน เราก็ต้องไปบ้างสิ เพื่อที่จะได้ไม่ตกกระแส คุณอาจจะได้ภาพสวยๆนะคะ แต่สิ่งที่คุณพลาดก็คือ ความรู้สึกจริงที่ควรจะได้จากการเดินทาง คุณไม่ได้ดื่มด่ำกับวิวภูเขา ไม่ได้ซึมซับกับลมทะเล ไม่ได้คุยกับคนท้องถิ่น ไม่ได้หัวเราะกับเพื่อนร่วมทาง เพราะว่ามัวแต่คิดถึงมุมกล้องว่าจะต้องยืนตรงไหนถึงจะดูดี และเมื่อเวลาผ่านไป สิ่งที่เหลืออยู่ในความทรงจำอาจจะไม่ใช่ความสุข แต่คือความว่างเปล่า คุณจำได้ว่ามีรูปถ่าย แต่คุณไม่ได้จำว่ารู้สึกยังไงในตอนนั้น ตรงกันข้ามกับคนที่เขาไปเที่ยวแบบเรียบง่าย ใช้เวลาอย่างเต็มที่กับคนที่รัก ถึงแม้ว่ารูปจะไม่ได้สวย แต่เรื่องราวและก็ความรู้สึกกลับชัดเจนในใจไปจนแก่เฒ่า ความทรงจำที่จัดฉากมันคือเปลือกที่ไม่มีเนื้อ ยิ่งแก่ลงไปก็ยิ่งเจ็บปวด เพราะคุณจะรู้ว่าตัวเองนั้นเคยมีโอกาสสร้างความสุขที่แท้จริง แต่กลับปล่อยให้หายไป เพียงเพื่อที่จะให้คนอื่นกดไลค์ไม่กี่คน ฉะนั้นจงอย่าโง่ซื้อความทรงจำที่ทำไว้เพื่อโชว์คนอื่น เพราะว่าสุดท้ายแล้วตอนที่คุณแก่ตัวลง ไม่มีใครมานั่งดูรูปเก่าๆของคุณทั้งวัน มีแต่คุณเท่านั้นค่ะ ที่จะนั่งอยู่กับความทรงจำ ถ้าเกิดว่ามันว่างเปล่า ใจของคุณก็จะว่างเปล่าตามไปด้วย ฉะนั้นนะคะ จงทุ่มเงินไปกับประสบการณ์ที่มีความหมายจริงๆ ใช้เวลากับคนที่คุณรัก หัวเราะ พูดคุย สร้างเรื่องเล่าที่คุณอยากเล่าให้คนฟังไปจนวันตาย แบบนั้นต่างหากถึงจะเป็นความทรงจำที่แท้จริงที่ไม่มีวันเสื่อมค่า สรุปสุดท้ายนะคะ อยากจะบอกว่าสิ่งที่โง่ที่สุดที่เราซื้อด้วยเงิน คือสิ่งที่เงินไม่มีวันซื้อได้จริง ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ความรักแท้ ความสงบ ความหมายของชีวิต หรือเวลา จงอย่ารอให้ตัวเองแก่แล้วมานั่งเสียใจว่าทั้งชีวิตเนี่ยวิ่งหาแต่เงิน แต่กลับแลกมาด้วยความว่างเปล่าเท่านั้น และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เมย์จะลงในทุกวันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะนะ